สวัสดีครับมาชมบรรยากาศการเดินทาง กลับบ้านสงกรานต์วันที่ 12 เมษายนครับพี่น้องครับ ก็รถก็มื้อนี้ก็ หลายอยู่พี่น้องครับหลาย เทียบกับเมื่อวานแล้วครับทั้งวันทั้งคืนเลยครับเมื่อวานนี้ครับก็มื้อนี้ก็สิลดลงนิดน้อยพี่น้องครับก็บ่ค่อยแน่นปานใดครับพี่น้องครับเพราะว่าคนเริ่มกลับบ้านแต่เมื่อวานแล้วครับพี่น้องครับหลายเลยครับ ครับ นะครับก็มีรถ ออกไปทางบ้านเฮาก็มีพี่น้องครับหลายอยู่ครับ ทางอีสานพุ่นล่ะพี่น้อง บรรยากาศก็ จังซี่ล่ะพี่น้องครับเดินทางกลับบ้านอีสานบ้านเฮาพี่น้องช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพิ่นก็เลี่ยงทางที่ว่าแน่นๆรถติดหลายๆเพิ่นก็เลี่ยงไปครับ รถจะหลายเป็นช่วงเป็นช่วงครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศเดินทาง กลับบ้านพี่น้องครับกลับบ้านสงกรานต์ครับเบิ่งรถขาเข้าพี่น้องครับก็ว่าค่อยมีบันไดครับขาเข้าไปในกรุงเทพครับ ส่วนขา ไปพี่น้องครับไปทางบ้านห้อมอีสานบ้านห้อมพี่น้องก็หลายครับ หลายอยู่ครับ ผมคิดว่าจะประมาณช่วงเที่ยงคืนพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นกำลังจะเลิกงานครับ คนที่ทำงานวันเสาร์พี่น้องเนาะเขาจะเลิกประมาณทุ่ม2 ทุ่มครับเพิ่นก็จะเตรียมตัวกลับบ้านประมาณ3 ทุ่ม4 ทุ่มพี่น้องครับประมาณช่วงดึกๆพี่น้องครับช่วงเที่ยงคืนพี่น้อง ก็จะรถก็จะหลายขึ้นครับ หลายขึ้น ของมื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศดีหลายครับ ช่วงนี้ครับ รถก็จะมุ่งหน้าไปทางบ้านเฮาแล้วครับพี่น้องครับ ผมเบิ่งตามสังเกตการณ์พี่น้องก็คือ รถก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ ก็บ่ถือว่าครับติดครับก็คือเมื่อวานครับเมื่อวานวันที่11ติดเบิดมื้อเบิดคืนเลยพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ เบาบางลงจักหน่อยครับพี่น้อง รถก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องก็พอเดินทางสบายใจได้ รถบ่หลายครับ ก็ขอให้ทุกคนครับเดินทางกลับบ้านสงกรานต์ก็ให้ม่วนๆครับพี่น้องครับเดินทางโดยความปลอดภัยครับระมัดระวัง สิ่งของนำพี่น้องครับ ลงรถไปตามปั๊มต่างๆครับก็ให้ตรวจสิ่งของตรวจสภาพรถของครับ หากมีมิจฉาชีพ แอบแฝงมาพี่น้องครับ ก็ระมัดระวังซอยกันครับ รถก็หลายอยู่พี่น้องครับหลายอยู่มื้อนี้ครับ หลายเรื่อยๆครับ บรรยากาศก็โอเคพี่น้องครับก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันทุกคนครับ ถ้าพี่ก็จะเป็นจุดล่อรถพี่น้องครับล่อรถขึ้นผู้ที่ขึ้นรถโดยสารครับ นครชัยแอร์หรือว่าชานทั่วหรือว่าหลายๆบริษัทครับ ร้อยเอ็ดดอนตาลนั่นสิพี่น้องครับ กลับมารอรถตรงนี้ครับ ครับบรรยากาศ ฟ้าทั้งพี่น้องครับก็มีการเดินทางกลับบ้านกันอยู่ครับช่วงนี้ครับ คลิปนี้พี่น้องที่ชอบกดแชร์กดติดตามกดติดใจเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อพี่น้องครับก็จะผมก็ว่าสิกลับบ้านมื้ออื่นพี่เช้าพี่น้องครับเพราะว่าแฟนทำงานกะดึกครับ ทำงานกะดึกก็จะเลิกประมาณ6 โมงเช้าครับผมก็จะไปรออยู่หน้าโรงงานเลยครับก็จะเดินทาง มื้ออื่นเช้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อเช้าพ้อกันอีกทีนึงครับพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวท่านสวัสดีครับ